สวัสดีครับทุกคนผู้ติดตามทุกคนนะครับ ผมจะมาเปิดแพ็ค Legend แพ็คตำนานครับ เหมาแพ็ค300 ตัวครับผม โอเค ตัวที่ผมต้องการก็คือเบคเคนอิเนสตา เจอราร์ด ชาบี อลอนโซ เป๊ป แล้วก็ปีเตอร์เช็คนะครับ บัตเตอร์ฟัตก็น่าจะมีแล้วนะครับ โอเค ไปดูกันเลย เพื่อการไม่เสียเวลา ยาวไปครับผม ไม่ออกครับครั้งแรก แพ็คนี้ก็ถ้าเหมาแพ็คน่าจะ 2.5 ล้านหรือเปล่า อันนี้ผมก็ สำหรับใครคนที่คนมี GP เหลือนะก็ไปลากกันได้ เอาตัวแรกมาแล้วครับผม โอเค ตัวอะไรเอ่ย ตัวอะไรเอ่ย เท้าขวา เฮ้ย เดียวปีโร่หรือเปล่าเนี่ย เดียวปีโร่หรือเปล่าเนี่ย หน้าตาแบบนี้ เดียวปีโร่จริงเลยครับผม ไม่เป็นไรครับ ครั้งแรก ครั้งแรก ถือว่า ซ้อมตำนานไป โอเค ยาวไปครับผม อ้าว ค้างซะแล้ว เปิดได้ไม่กี่ใบ ก็แพ็คนี้ ก็ดีนะ ส่วน มันจะมี5รอบมาให้เปิดนะแพ็คตำนานนะทุกวันจันทร์นะครับ วันจันทร์นี้ก็ นี่แหละตามนี้แหละ ก็ผมก็จะเหมาหมดนะ ไม่รู้ว่าจะเหมาแพ็คหมดหรือเปล่า หรือว่าได้ตำนานที่ต้องการหรือเปล่า โอเค ไปครับผม ยาวไปครับผม สะดุดอะไรเนี่ย โอเค ไม่ออกครับ ออกยากเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ออกครับ แหม กี่ครั้งแล้ววะเนี่ย ยังไม่ออกเลย ได้ตำนานตัวเดียวเองประมาณ10ครั้ง ไม่ออก โอ้โห พอปอกบา บอลดำครับผม ก็ถือว่าดีนะ ไม่ออกครับผม ออกยากเหลือเกินเนี่ย มาหน่อยนะ ไม่อยากเหมาแพ็คเท่าไหร่นะ มันเปลืองตังค์นะ เข้าใจไหม ผมจะเก็บได้ทุกบาททุกสตางค์เนี่ย ไปครับผม มันสะดุดอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมเช็คเน็ตแป๊บหนึ่ง โอ้โห มาแค่แรดฟอร์ด เน็ตก็ถึงอยู่นะ มาแล้วครับผม ตัวที่2 โอเค ตัวที่2ครับผม เบคเคนบาวเออร์ไหม เท้าขวาแบบนี้ ซาบีอลอนโซหรือเปล่าเนี่ย โอเค ซาบีอลอนโซครับผม ยังมีครับผมตัวนี้ ก็ถือว่า very good รอไปก่อน โอเค ยาวไปครับผม ยาวไป 200 กว่าตัวเนี่ย เปิดหมดหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห วารัน วารันก็มาว่ะ แต่ผมมีหมดแล้วว่ะ จะได้คือตำนานอะ ไม่ออก ไม่มีทรงไม่มีสูตรครับ เปิดอย่างเดียวครับช่วงนี้ เผาเงิน มาเลยนะ กาเลตเบล ว้าว จลาดไหม ไม่ออก โอ้โห อะไรครับเนี่ย มาหน่อยนะ เพิ่งได้2ตัวเอง เปิดไปกี่ครั้งแล้วเนี่ย จะ100ตัวแล้ว โอ้โห ทองล้วนๆ บอลทองล้วนๆ บอลเงินล้วนๆ แย่เลยว่ะ สงสัยต้องเหมาแพ็คจริงเลยว่ะ ดูทรงแล้วเนี่ย ไปครับ บอลทองรัวๆครับผม ให้ต้องขึ้นนะ โอ้โห บอลดำไม่เอาเว้ย เอาบอลเอาตำนานเว้ย ปีเตอร์เช็คมา ออกยากเหลือเกินเนี่ย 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 โอ้โห เบนเยเดอร์ มาเลยนะ ไม่ออก บริกตัวอะไรเนี่ย กิ๊กก๊อกชิบหาย โอ้โห เฮ้ย ทุกคน มีแววว่ะ มีแววต้องมีโอ มีแววต้องมีโอ โอ้โห แบบนี้ก็แย่สิครับ ทองผมก็หมดเป็นนะครับผม <laughs> ไม่ออกครับผม เดี๋ยวลองใช้สูตรก่อน จะเกินไปแล้ว มา Come on ทำไมมันฮาร์ดจังวะ ทำไมมันหินจังวะ โห เดมเบเล่ ว้าว ให้ตายสิ เปิดจนมือพรุนหมดแล้วเนี่ย ไม่ใช่จะหาง่ายนะท้องอะไม่ใช่จะหาง่ายนะท้องอะเราออกสักทีเถอะ โอ้โห รอเป็นชั่วโมง มา เท้าขวา เป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับผม นะสีหน้าแบบนี้ โอเค เพป สมัยที่ยัง ค้าแข่งอยู่กับ FC บาร์เซโลนานะครับ ก็ใช้ได้ใช้ได้ มา ต้องงี้ดีวะ โอ้โห อย่าห่างสิ ขอทีทีขอทีทีตำนานอะ ไปแล้วครับ บอลเริ่มเข้าบอลเงินแล้ว ดูดิ บอลดำมันเหลือ 21 ตัวอยู่เลยนะ โอ้โห มาแล้วครับ ลุยซาเบโต ลุยซาเบโตไม่เอา มีแล้ว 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 alright โอเค ใครครับเนี่ย เท้าซ้ายว่ะ วันเดอร์วัตหรือเปล่าเนี่ย วันเดอร์วัตจริงด้วยใช่หรือเปล่าวะ น่าจะวันเดอร์วัตนะครับ แต่ผมมีแล้วอะ มา ขอทีทีขอทีทีนะ ให้ต้องเหมาเลยนะ โอ้ my god โห มัดไทเดลิต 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 มาลอส มาลอสกูไม่เอา จลาดมา โอ้โห เปโด แต่ละตัว แต่ละตัวมันออกยากเหลือเกินเนี่ย Holy เท้าขวาว่ะ เฮ้ย โห พาติกวีล่า ผมมีแล้วทุกคน 3-4 ตัวแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรครับผม ก็ยังดีกว่าไม่ได้นะ แต่ออกก็ดีไม่ออกก็ไม่ดีอ่ะ <laughs> เหลือร้อยกว่าตัว มา บอลดำเหลือกี่ตัววะเนี่ย 17 ตัว โอ้โห เยอะอยู่นะ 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 ออกยากเหมือนกันนะ บอลดำยังไม่ออกเลยเนี่ย ให้ตายสิพับผ่า โอ้ โอ้เอาบอลทองออกก่อนหรือไงเนี่ยเรียกว่าบอลเงินก่อน ทั้งทุกคน ผมก็ยังไม่งง เงิน3ตัวล้วน เป็นไงแล้วทุกคน สูตรไม่มีแล้วครับ เปิดไปงั้นแหละ โห เลโน่ เลโน่ก็มาว่ะ เลโน่ก็มาว่ะ โรเบอร์สัน โอ้ nice ตำนานมามันจะดีมากเลยนะครับเนี่ย จะออกยากเลยนะ ไม่ใช่จะหาง่ายนะเงินเนี่ย กว่าเขาจะขายบ้านขายรถมาได้นะเนี่ย เพื่อมาเอาตำนานเนี่ย ดูจากเป้า โห ซากิโอ รามอส ผมนี่ท้อเลยครับ เควิน เดอบรอย โอเค ไม่ออกใช่ไหม ไม่ออกใช่ไหม ทุกคน โอกาสเหมาแพ็กก็ตอนนี้ก็ 60% นะครับผม เหมาก็เหมา ไม่ซีเรียสอะ มึงจะไม่ออกจริงเหรอเนี่ย กูพูดเล่นเฉยๆ บ้าบ้าเอ้ย ออกหน่อยหน้า ดูดิเนี่ยร่าง ดำเถือกหมดแล้วน่ะ โอ้ my god โทนี่ครูส โอ้โห ยากจริงว่ะทุกคน ล็อกหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ผมว่าล็อกว่ะทุกคน ต้องให้ได้หมองจริงไหมเนี่ย โอ้โห กูว่าหมอแน่นอน นะท่านเนี่ย ไปเหมาก็เหมา ทำไมยังเหมาไม่ได้อะ ก็พูดเองตั้งแต่ที่แรกก็ไง ไม่ทอง ผมว่ามันก็เกินไปนะทุกคน นี่มันเกินไปจริงๆ ดูดิ เฮ้ย เฮ้ย นี่มัน impossible นี่หว่า โอ้โห โอ้โห โคตรที ไอ้โคตรห่าง ไม่ใช่ทีดิ ดูดิ ผมว่ามันล็อกอ่ะ โอ้โห กูว่าล็อก ตามนั้นแหละ ไป ดูดิทุกคน เกินไป ดูดิ บอลทองเหลือบอลดำเหลือ9ตัว เหลือแค่ตำนานอ่ะ เฮ้ย ไอสัตว์ ทองยังไม่มีอยู่ เออ มาที โอ้โห เมื่อกี้กูเหมาแพ็คจริงเหรอวะเนี่ย ฮะ ตำนานมาเถอะ3ตัวเลยนะ เท้าขวา เบคเคนบาวเวอร์ alright เป็นตำนานที่ค่าพลังค่อนข้างสูงนะตัวนี้ 95 นะ โอเครอไว้ก่อน เบคเคนดาวเบคเคนบาวเออร์ ขาดแค่สตีเฟนแล้วก็ปีเตอร์เช็ค ปีเตอร์เช็คนี่เหนียวนะ อย่าทำมันเล่นนะ ปีนี้ตำนานเนี่ย อย่าดูแค่ค่าพลังนะครับทุกคน ต้องดู ความสูงมันได้ไง ก็เลยเหนียว ปึ๊บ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 เหลือ 87 ตัวครับผม มาท่าใครไว้เนี่ย ดีเจนยูโรเปียน ยูโรเปียนไง มาดิปีเตอร์เช็คอ่ะ ปีเตอร์เช็คไง ทุกคน โอ้โห จะเป็นไปใครนอกจากไม่ได้นอกจากปีเตอร์เช็ค นี่ไง ก็มาดิ โคนามิ จะทำกับผมแบบนี้ไม่ได้นะครับ ขอที ฟอร์เดน ลูกรักเป๊ปกวาร์ดิโอล่า ไม่ต้องการน่ะ ว้าว ไรส์ yeah มาครับ อย่าให้ต้องได้เหมานะ ต้องทีแบบนี้นะโคนามิ ตีเฟนบอลทองว่ะทุกคน เอ้ย อินซากิหรือเปล่าเนี่ย ฟิลิปโป อินซากิ ใช่จริงด้วยเราก็ตอนยังไม่มี อินซากิแล้วก็เหลือแค่ใครวะเนี่ย โอเค โอเค ตำนานอย่าออกยากเลยนะ จะหมดแพ็คแล้วนี่ว่า ลืมดู สตีเฟน ไมเคิลโอเว่นครับผม ก็ดี แต่ผมมีแล้ว นะ อ้าว เจอหลาดเหรอ นึกว่าโอเว่น ไอ้บ้าเอ้ย โอเค เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ ผมเหลือตัวอะไร อินเนสตาเหรอ มา เอาให้สุด ไหนๆก็ ไหนๆละ อินเนสตาก็ได้นะ โห เหลือบอลดำ6ตัวป่ะทุกคน มาให้กำลังใจผมไปพร้อมๆกันนะครับทุกคน ก็ ออกยากสุดๆไปเลย ไม่ว่าจะเป็นบอลดำตำนาน อินเนสต้ามะ โห ใครวะเนี่ย ลาปอตเหรอ ตำนานมาตำนานมา เฟซิก เหลือ40ตัวครับผม ดีเจนยูโรเปียน ข้างบน2ตัวนี่ติดกันได้นะเนี่ย เหลือ5ตัวเองนะ ตำนาน4หรือเปล่า เดี๋ยวจะดูดิ ตำนาน3บอลดำ3บอลดำ2เป็น5นะครับ กูจะดูดิว่ามึงบอลดำมึงจะออกก่อนหรือว่าตำนานจะออกก่อนเนี่ย2ต่อ3เนี่ย จะหมดแพ็คแล้วเนี่ย มาชานโชจาดอน ฟู มาเหมาก็เหมา บอกเลยว่าคลิปนี้ โคตรเปลืองดึงเงิน นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร จันหน้าน่าจะเป็นโอลิเวอร์คานมาหรือเปล่าว่าจันหน้า ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ประตูโอลิเวอร์คานผมก็ยังไม่มีนะไม่มีเยอะด้วย แต่ผมก็จะเปิดเหมือนเดิมอ่ะผมไปเก็บทองก่อนน่าจะได้อยู่สัก2ล้าน โอเค มองแพ็กกี่ล้านวะเนี่ย3ล้านหรือ2ล้านวะ ผมก็ไปจัดการนักเตะแล้วทีนี้ไปขายมาแล้วครับผม ขออินเนสตาเท้าขวามา ตัวอื่นไม่เอาแล้วมีหมดแล้ว เฮ้ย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  ไมเคิลโอเว่นกดข้าม โอ้โห โคตรแย่เลยว่ะทุกคน ที่แบบนี้แหละพี่ชอบ มา อินเนสตามา อินเนสตาครับผม ต้องให้ได้ขึ้น ใช่ไหม โอเค เดี๋ยว ผมก็น่าจะพอแค่นี้นะ เพราะโจฮันครอยฟ์ผมมีแล้ว ทุกคน เหลือกี่ครั้งเนี่ย เดี๋ยวผมดูก่อน 15 ครั้งเหรอ ก็ มามองให้มันหมดแล้วกัน เอาใจคนดูมา ไหนๆก็เหลือไม่กี่ครั้งเอง 1 ต่อ 3 มา โอ้โห เอาจริงดิ เออ ออกทีเถอะ โอเคครับผมก็หมดไปแล้วนะครับกับแพ็คล่าตำนานครับผม เหลือแค่ครั้งเดียวนะครับผม แต่ก็ได้ตัวที่ต้องการหมดแล้ว ก็คลิปนี้ก็น่าจะพอแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ โอเค ขอให้คลิปนี้มีคนดูเยอะๆสาธุ บ๊ายบาย เดี๋ยวผมไปจัดการนักเตะก่อนต่อก่อน เจอกันคลิปหน้าครับผม